บริษัทสยามพัฒนพงศ์จำกัด ได้เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2549 โดยคุณสมชาย อาภาพิพัฒนพงศ์ประธานบริษัท บริษัทสยามพัฒนพงศ์จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับระบบน้ำทั้งในและต่างประเทศ โดยยึดหลักการด้านการจัดการคุณภาพ ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ISO 9001:2015 เพื่อตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลของวัตถุดิบชิ้นส่วนสำเร็จรูป และขั้นตอนการผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยใช้เครื่องมือที่มีความทันสมัย เที่ยงตรงและมีคุณภาพ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม
ทางบริษัทมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าประเภทมาตรวัดน้ำท่อ HDPE โดยทางเราได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก.และได้รับความไว้วางใจให้เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ขายและผู้รับจ้างผลิตภัณฑ์ของการประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และหน่วยงานปลีกย่อยอื่นๆ นอกจากนี้เรายังมีการผลิตสินค้าประปาชนิดอื่นๆ เช่น ข้อต่อแบบสวมอัด ก๊อกบอล PVC บอลวาล์ว PVC และข้อต่อ PVC เกลียวทองเหลือง โดยการออกแบบและพัฒนาสินค้าของเราโฟกัสไปที่ความถูกต้องตามหลักวิศวกรรม และสินค้าของเราทั้งหมดผ่านการทดสอบด้วยเครื่องมือทดสอบที่ทันสมัย เพื่อเป้าหมายที่สำคัญยิ่งกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ พัฒนาสินค้าของคนไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล และตราสินค้าคนไทยสู่ระดับโลก
บริษัทสยามพัฒนพงศ์จำกัด ใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรในการผลิตที่ทันสมัยจากนานาประเทศ บวกกับสายการผลิตกึ่งอัตโนมัติ ผสมผสานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ CNC แบบใหม่ล่าสุดทั้งหมด ทำให้เราสามารถรับประกันกับผู้บริโภคได้ว่า สินค้าของทางบริษัทนั้นมีคุณภาพสูง โดยการนำวิทยาการใหม่ล่าสุดเหล่านี้เข้ามาใช้ ส่งผลให้บริษัทมีอัตราการผลิตสูงขึ้น อีกทั้งยังเป็นการทำให้คุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์เสถียรยิ่งขึ้น เนื่องจากอาศัยแรงงานและความสามารถของคนน้อยลง ผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัทสยามพัฒนพงศ์จำกัด ท่อ HDPE ท่อ HDPE ที่ทางบริษัทผลิต สามารถนำไปใช้ได้กับส่วนงานโครงสร้างพื้นฐานของงานประปาและงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางบริษัทได้เลือกใช้วัตถุดิบและชิ้นส่วนสำเร็จรูปที่มีคุณภาพสูง เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้ใช้งาน และยังได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม มอก. 982-2556 ปัจจุบันนี้สินค้าของเราเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานราชการหลากหลายหน่วยงาน อาทิเช่น การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค กรมชลประทาน การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาตรวัดน้ำ เราได้ทำการผลิตมาตรวัดน้ำให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานตามที่มอก.กำหนด โดยมีขั้นตอนการผลิตที่ทันสมัย บวกกับเทคโนโลยีแบบใหม่ที่เรานำมาใช้ เพื่อทำให้มาตรวัดน้ำของเรามีความคงทนแข็งแรง และสามารถป้องกันแม่เหล็กได้อย่างมีคุณภาพ เหมาะสำหรับการใช้งานบนอาคารสูง เช่นคอนโดมิเนียม หรือหอพัก แน่นอนว่าสินค้าของเราได้รับการยอมรับจากการประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค ทางบริษัทมีนโยบายใช้เครื่องจักรกลแม่พิมพ์ เครื่องมือ วัตถุดิบ และชิ้นส่วนสำเร็จรูปที่มีคุณภาพสูง และผ่านมาตรฐานสากลในการผลิตทุกๆขั้นตอน รวมทั้งทีมงานฝ่ายผลิตที่ได้รับการฝึกสอนอย่างเข้มข้นจากผู้มีประสบการณ์ จึงทำให้มีความชำนาญในการผลิตมาตรวัดน้ำและอุปกรณ์ประปาเป็นอย่างดี ซึ่งผู้บริโภคทุกท่านสามารถมั่นใจได้เลยว่า สินค้าของทางบริษัทนั้นมีคุณภาพสูง และผ่านมาตรฐานสากลอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันทางบริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์น้ำซึ่งเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ทางบริษัทจึงได้ผลิตสินค้าให้สอดคล้องกับแนวคิดการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำให้มากที่สุด และพัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น บริษัทได้มุ่งมั่นที่จะสั่งสมผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ และเพิ่มศักยภาพด้านการปฏิบัติงานและการให้บริการ เพื่อสร้างความมั่นใจและความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า ตลอดจนการเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นมืออาชีพให้กับพนักงานทุกระดับ เพื่อยกระดับให้ทางเราเป็นผู้นำทางด้านการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าในหมวดหมู่ประปาทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไป บริษัทได้เน้นการเลือกใช้วัตถุดิบและชิ้นส่วนที่มีคุณภาพชั้นหนึ่ง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในระยะยาวของผู้ใช้งาน นอกจากนี้สินค้าทุกชิ้นของทางบริษัท ได้ผ่านกระบวนการการควบคุมคุณภาพอย่างละเอียดทุกขั้นตอน โดยการตรวจสอบทุกชิ้นงานที่ออกมาจากลายผลิต 100% Inspection จึงได้รับการยอมรับด้านคุณภาพจากการประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานราชการและหน่วยงานเอกชน ปัจจุบัน บริษัทได้รับการรับรองมาตรฐานระบบคุณภาพ ISO 9001:2015 โดยยึดหลัก มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าคุณภาพ บริการรวดเร็ว เพื่อตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ตามนโยบายคุณภาพของทางบริษัท บริษัทสยามพัฒนพงศ์จำกัด มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าคุณภาพ บริการรวดเร็ว เพื่อตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า